เกษตรกรครับที่ทำนาอยู่นะครับ วันนี้คือความสำเร็จนะครับในการที่เราใช้อีย่อย บวกกู้ดินนะครับหนึ่งชุดต่อน้ำสองร้อยลิตร ใช้ได้ประมาณห้าไร่นะครับ เกษตรกรครับ เมื่อเจ็ดวันก่อนแปดวันก่อนเนี่ย โอ้โหข้าวนี่เต็มไปหมดนะฟางข้าวนี่เต็มไปหมดแต่ณวันนี้นะครับดูการย่อยสลายนะครับไม่มีเหลือเลยนะครับสักนิดหนึ่งนะครับถ้าใครตอนนี้ทำนาอยู่นะครับบอกเลยนะครับถ้าอยากจะย่อยตอทรงตอซางข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยไม่ต้องเผาไฟนะครับไม่ต้องเผาฟางด้วยแล้วใช้ชุดนี้อีย่อยนะครับบวกกู้ดินนะครับหนึ่งชุดนะครับน้ำสองร้อยลิตรฉีดไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเราตีเทือกประมาณหลังจากนั้นแปดวันเราหมักไว้ก่อนนะครับแล้วดูนะครับบรรยากาศตอนนี้นะตอนนี้นี่คือแปดวันนะครับแปดวันนี้บรรยากาศทั่วๆไปนะครับอันนี้คือยี่สิบไร่นะครับดูนะครับสวยงามมากกำลังตีเทือกอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราหว่านแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับอย่าลืมครับกู้ดินก่อนนะครับแล้วบวกอีย่อยไปในการทำนานะครับถ้าอย่างอื่นเนี่ยเรากู้ดินบวกสามอัศวินเนี่ยคุณจะได้ผลผลิตที่ดีอย่าลืมครับติดต่อตามหมายเลขข้างล่างนี้ถ้าอยากจะกู้ดินหรืออีย่อยนะครับเราย่อยได้จริงๆนะครับย่อยจนย่อยหนี้ย่อยสินคุณด้วยนะครับว่าคุณจะต้องได้เงินได้ทองมากมายนะครับเราสนใจติดต่อได้นะครับตามหมายเลขข้างล่างนี้อย่าลืมครับสองทุ่มตรงเจอกันนะครับ พี เอส ไอ แปดสิบเจ็ด หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหกนะครับ